สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ไม่ได้ถ่ายคลิป vlog มา สองสาม วันเลย วันนี้ครับมาทำงาน นี่ มีคนอู้หมาอู้ หมานอนแต่เช้าเลยนะครับ เมื่อวานสองวันนี้เคลียร์งานทั้งวันเลยนะครับ ก็เลยแบบนี่ให้ดู โอ้โห อลังการไหมล่ะ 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 นี่นะ นี่ เขาเรียกว่าอะไรนะ เบสของมันนะ นะ เป็นด็อกนะ ใหญ่มาก นี่นะ อันนี้เข้าสู่วันที่ น่าจะเก้าหรือสิบอะไรประมาณนี้นะครับผม แต่คือว่ามีปัญหานิดนึงในเรื่องของตัวไฟที่หน้าอกของมันอะไฟที่หน้าอกของมันแม่งกระจอกงอกง่อยเหมือนกันนะ
Okay.
สะพานไฟมันทำออกมาไม่ค่อยดี ทำประกอบเสร็จแล้วก็ เปิดไม่ติด นะ แม่งเซ็งมากนะ อ่ะ มาอัปเดตกันอย่าเบื่อกันนะครับผมนี่ครับ เป็น funnel นะ มี สิบสอง อัน แล้วก็ ไล่ ติด เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ ติด เอ่อ ตัดเส้นไปแล้วนะครับผม
Okay.
แล้ววันนี้ นะ นี่มีผู้ช่วยนะครับ ทำไม่ไหวครับ ตาไม่ดีครับ นี่ติด decal ตำแหน่ง decal ของมันเนี่ย คือมันให้มาเยอะเหมือนกัน แต่คือว่า ตำแหน่ง decal ของมันเนี่ย มันไม่มีมาให้เว้ยทุกคน คือมัน มันเหมือนแบบ ต้องมาเดาเองเนี่ย ไปดูจากใน เอ่อ อินเทอร์เน็ตบ้าง ไปดูจากในรูปมั่งอะไรเงี้ย แต่มันไม่มีลายแทงมาให้ว่า เฮ้ย ต้องติดตรงไหนอะไรยังไงนะ เหมือนก็เนี่ยแหละครับ ป้าดา เป็นประมาณนี้ แล้วก็ เอ่อ ต้องคอยดูว่ามีอะไรยังไงนะ เดี๋ยว
Okay.
มาให้ดูแล้วกัน เหนื่อยมากนะครับผม ไป ขอทำงานก่อนแล้วกันนะครับ เจอลูกค้ามา ไปแล้วครับ
A few moments later.
นี่จะให้ดูนะครับผม นะ ไอตัวนี้ นะ ถ้าใครประกอบเนี่ย ระวังตรงนี้นิดนึงนะครับผม ไอพวก พวกเนี้ย ซ็อกเก็ตพวกเนี้ยนะ ถือถ้าเกิดใครแบบ อยากกำลังประกอบเนี่ย ไอตัวตรงเนี้ย นะ แกนตรงกลางตรงเนี้ย มันต้องแตะ ระหว่างอันนะครับผม เพราะไม่งั้นนะไฟมันจะไม่ติด เฮียเสียเวลากับตรงเนี้ยมาสามวันเลยนะครับผม ค่อนข้างที่จะแบบหงุดหงิดกับมันมากเลยนะ ตอนนี้ก็คือต้องดูตรงนี้แหละเป็นหลักเลย เพราะบางทีประกอบไปแล้วอ่ะ ตอนแรก test แหละ test นะ ติดนะ แต่พอประกอบไปเป็นหน้าอกเป็นตัวแล้วเนี่ย ไฟมันไม่ติด ก็เลยต้องแก้ไข นี่ อันเนี้ยโอเคแล้วนะ step ไฟเนี่ย เนี่ย นี่ มันต้องติดแบบนี้นะครับผม ไอ้ไฟที่หน้าอกตรงเนี้ยมันต้องกระพริบนะ
Okay.
มันจะวูบวูบเนี่ยเห็นไหมเออ แบบนี้ แต่อันเนี้ยจะติดตลอดนะครับผม อันนี้ใครประกอบต้องระวังนิดนึง นะ ก็คือว่าถ้าเกิดมันไม่ติดเนี่ย ให้มาดูตรงนี้นะ ขอบอกอีกรอบหนึ่ง ให้มาดูซ็อกเก็ตตรงกลาง ของมันนะครับผมก็เดี๋ยว ใครทำไม่ได้ก็ทักหาเฮียแล้วกันกูซ่อมจนสำเร็จแล้วเนี่ยนะ ประมาณนี้ บอกเลยโคตรเหนื่อยกับแม่งมากเลยป้าดาก็คือป้าดาจริงๆไง ปวดหัวไป ทำงานต่อ
Two hours later.
โอ้โหทำงานหน่อยครับมา test บินครับผมงานซ่อมนะแล้วก็ทำคลิปสอน การใช้งานโดรนด้วยแล้วมามาหากินติ๊กตง TikTok อะไรอย่างเงี้ยนะในพงในเพจนะก็ทำงานอยู่ หลายอย่างเหมือนกัน เหนื่อยอ้าว test บินกันดีกว่า let's go เรียบร้อยเรียบร้อยอันนี้ก็สอน test บิน Return to Home บินกลับมาเองนะโดรนมันสามารถที่จะบินไปไกล ลงทิศลงทางเรากดที่รีโมทมันจะบินกลับมาและ landing เองอ่ามีเทคนิคสอนเยอะแยะนะครับผมใครสนใจก็มาได้นะทำมาหากินนิดนึงไปเรียบร้อยกลับกัน
Okay. Uh.
โอ้ยไปบินเสร็จเรียบร้อยเอ้า อะไรมาส่งอ่ะ อ๋อแก่แล้วเหรอ มาเป็นไอ้นี่ใช่ไหม มาเป็นไอ้นี่ เอ้าอันนี้ สินค้าใหม่จาก Ignite Store ส่งมาให้ค่ะเผื่อจะได้รีวิว สักนิดนึงนะคะโอเคได้เลย One Piece Tumble Laser ใหม่แก้วเก็บความเย็น One Piece อ่านตามนี้เลยนะรุ่นเลเซอร์ผิวแก้วเหล่าโจรสลัดห้ามพลาดนี่นะจัด โปรต้อนรับเปิดตัว สี่ร้อยห้าสิบ บาทจาก หกร้อยเก้าสิบ บาท มีให้เลือก
Wow.
ถึง สาม character อนิเมะนะ ลูฟี่ ไซโล แล้วก็ลอ คู่สี เออเออเออจำหน่ายแล้วที่ ไลน์ Shopping นะครับผม ที่นะ แล้วก็ ไลน์ แล้วก็ Shopee Lazada TikTok สั่งซื้อแบบปิดเก็บเงินปลายทางได้ที่ Ignite นะเอ้ยแม่ขออนุญาตอ่านตามนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะ ของ Ignite นี่มีนี่อะไรเนี่ยถุงเหรอ นี่ โอ้ลงมาได้รีวิวเลยนะ อ่ะ ถุงหนึ่งใบ ถุงผ้าน่ารักมากนะ เป็นลายอะไรเนี่ย วันพีซนะ
Okay.
น่ารัก น่ารัก ขอบคุณ Ignite มากเลยนะครับ เอามาดูแก้ว แก้ว แก้วเฮียหายด้วย แก้วกันดั้มหายนะ อ่า นี่สวยงามเลยนี่เป็นวันพีซนี่ เขาบอกว่ามีสามลายนะ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทจาก เอ้ย สี่ร้อยห้าสิบ บาทจาก หกร้อยเก้าสิบ นะ มีสามบาท โอ้ย สวยเว้ย นี่เหมือนกับ
Wow.
เอ้ย ทรงมันเหมือนกับไอ้นี่เลย กันดั้มเลย อันนี้จะเป็นผิววัสดุสักๆนะครับผม เลเซอร์มานี่เป็นรูปวันพีซ มีสามลายนะครับผม ด้านใน เฮ้ย แก้วอันเนี้ยดีนะ รุ่นที่เป็น GUNPLA เฮียเคย ไอ้รุ่นที่เป็นกันดั้มอ่ะเฮียเคยใช้ โคตรดีเลยอ่ะ คือแบบเก็บความเย็นได้ดี สี่ร้อยกว่าบาทนะ ใครเป็นแฟนวันพีซก็จัดได้เลยนะ แล้วของกันดั้มก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะ
Okay.
สวย สวยมาก ชอบ ขอบคุณ Ignite นะครับผม ใครที่อยากได้ก็ สี่ร้อยห้าสิบ บาทจาก หกร้อยเก้าสิบ บาท ก็ซื้อใน เอ่อ <coughs> ไลน์ Official ของเขา Shopee Lazada นะ แล้วก็ เอ่อ TikTok Shop นะครับผม เข้าไปซื้อได้
Okay.
สั่งซื้อเก็บเงินปลายทางใช้โค้ดได้นะ เงื่อนไขเป็นไปตามบริษัทนะ ขอบคุณมากนะครับผม สวยงามมาก อ่ะ โอเค ไปทำงานต่อ
Uh.
อือหือ ยังเดือด นี่ นี่ เห็นปะรายละเอียด คือแม่งให้มาไม่ครบเว้ยทุกคน คือตามรายละเอียดอะนะ อย่างสมมุติว่าเป็นหัว อย่างพวกเนี่ย ไอ้พวกตรงเนี้ยที่มันเป็นลายตัว A อะ <coughs> อามูโลอะ ก็ไม่มี <coughs> ไม่มีนะ กระโปรงกระโปรงเนี่ยที่จะเป็นตัว ตัวหนังสือก็ไม่มีนะครับ เสียดาย เสียดายมาก แต่ไปดูพวกตรงขา
Okay.
ตรงขาเนี่ย ตรงขาก็สวยนะ ยังมันก็ยังเนี่ยไอ้พวกตรงเนี้ย ตัวหนังสือตรงเนี้ยก็ไม่มีนะครับ เสียดายเหมือนกัน เหนื่อย โห เดี๋ยวเจอฟันเนลเข้าไปอีก สิบสอง อัน เหนื่อยโฮกนะ เหนื่อยละ วันนี้กลับไป เอ่อ ทำเล่นของที่บ้านดีกว่า ซื้อ Iron Man ที ซีโร่ มา สองกล่อง ยังไม่ได้ดูเลย ดูกับวันนี้กลับไปดูกันดีกว่า เจอกันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย
Tomorrow.
อ่าเดี๋ยวจะบอกนะครับผมก็คือว่าเฮียกับเพื่อนน่ะเดี๋ยวจะทำ decal ที่เป็นของนูเนี่ยก็คือให้ครบเลยนะของใครที่ได้ของ
Wow.
DABAN ไปเนี่ยไม่มีแน่แต่คือว่าเดี๋ยวจะทำที่มันมีขาดนะ ตัวนี้หนึ่งนะครับผมแล้วก็ตรงกระโปรงหน้า นะครับผม แล้วก็ตรงเอ่อ ไหล่ตรงนี้นะก็น่าจะเป็นประมาณนี้แหละเพราะว่ามันมีมาไม่ครบเดี๋ยวคงจะทำดีคอแล้วก็อาจจะ แบ่งปันก็คือว่ากูไม่ไม่แจกอยู่แล้วกูขายนะสำหรับใครที่มีอันเนี้ยแล้วมันจะได้เหมือนกันนะอย่าหาว่าไอ้นู่นไอ้นี่เลยก็เดี๋ยวต้องมาแล้วก็สำหรับคนที่อยากได้ให้มันเหมือนแล้วกันเพราะว่า
Okay.
มันน่าจะประมาณชิ้นประมาณเนี้ย แล้วก็เอาไปติดในส่วนของขาของกระโปรงของนะ ไหล่หรือหน้าอกหรืออะไรประมาณเนี้ยนะ ก็เดี๋ยวทำมาขายแล้วกันนะ น่าจะประมาณมีสักประมาณ สี่ห้าสิบ ชุดอะ น่าจะได้อยู่นะสำหรับใครที่อยากได้ก็เดี๋ยวรอให้เฮียทำเสร็จก่อนแล้วกันแล้วค่อยมาว่ากันนะวันนี้ไปแค่นี้แล้ว day
Day สิบ
day สิบจบ day สิบใช่ไหม เออ day เก้ามันไปแล้วใช่ป่ะ
ใช่เมื่อวานนี้
มามามาคลิปก่อนไม่ให้คลิปก่อนเนี่ย
คลิปก่อน Day แปด
day แปด day เก้านะเก้าสิบอะสองวันที่เหลือที่ไม่ได้ถ่ายอะนะประมาณนี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เฮียมีงานอ่าอะไรนะ ที่ เซ็นทรัลเวิลด์นะมันมีงานเปิดร้าน
Okay.
สักอย่างนะของทอยโทเปียนะครับผมก็จะพาไปแล้วมีส่วนลดมีลดราคาอะไรไม่รู้นะอ่า ค่อยว่ากันวันนี้ขี้เกียจเลยท้องเสียด้วยเมื่อคืนไปนอนโรงแรมโดนผีหลอกมาไงไม่รู้ ค่อยมาเล่าให้ฟังไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ